สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ ชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงของวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ พบกับคุณครูธันยพร สุดมีหรือครูอุ๋ยนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะเราก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องพืชรอบตัวเรานะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะก็คือลักษณะภายนอกของพืชนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ เข้าใจสมบัติของสิ่งมีชีวิต หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต การลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ ความสัมพันธ์ของโครงสร้างและหน้าที่ของระบบต่างๆของพืชและมนุษย์ที่ทำงานสัมพันธ์กัน ความสัมพันธ์ของโครงสร้างและหน้าที่ของอวัยวะต่างๆและพืชที่ทำงานสัมพันธ์กัน รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ ข้อ 1 ระบุชื่อบรรยายลักษณะและหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ สัตว์ และพืช รวมทั้งบรรยายการทำงานที่รวมกันของส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ในการทำกิจกรรมต่างๆจากข้อมูลที่รวบรวมได้ ต่อไปนะคะก็คือจุดประสงค์ จุดประสงค์มีด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อ ข้อที่ 1 อธิบายลักษณะภายนอกของพืช ข้อที่ 2 สังเกตลักษณะภายนอกของพืชอย่างรวมพลังด้วยความมุ่งมั่น ข้อที่ 3 มีความมุ่งมั่นนะคะ ส่วนประกอบของพืชนะคะ พืชนะคะก็จะมีส่วนต่างๆที่มีลักษณะแล้วก็หน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อให้เหมาะสมในการดำรงชีวิต โดยทั่วไปนะคะ รากมีลักษณะเรียวยาวแล้วก็แตกแขนงเป็นรากเล็กๆ ทำหน้าที่ดูดน้ำ ส่วนลำต้นนะคะ มีลักษณะเป็นทรงกระบอกตั้งตรง แล้วก็มีกิ่งก้านนะคะทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบแล้วก็ดอกนะคะ ส่วนใบนะคะมีลักษณะเป็นแผ่นแบนทำหน้าที่สร้างอาหาร นอกจากนี้นะคะพืชหลายชนิดนะคะอาจจะมีดอกที่มีสีรูปร่างต่างๆนะคะทำหน้าที่สืบพันธุ์รวมทั้งมีผลที่มีเปลือก มีเนื้อห่อหุ้มเมล็ด แล้วก็มีเมล็ดที่สามารถงอกต้นใหม่ได้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างภาพนี้นะคะ ภาพนี้ก็เป็นส่วนประกอบของต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงก็จะประกอบไปด้วยผลนะคะ ก็จะมีเปลือก มีเนื้อห่อหุ้มเมล็ดเอาไว้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีใบมีลักษณะเป็นแผ่นแบนส่วนใหญ่นะคะ จะมีสีเขียว ดอกนะคะ ดอกมีสีแล้วก็มีรูปร่างที่แตกต่างกันนะคะ รากของพืชเนี่ยจะมีลักษณะเรียวยาวแตกแขนง เป็นรากเล็กๆนะคะ ส่วนลำต้นมีลักษณะเป็นทรงกระบอกแล้วก็มีกิ่งก้านนะคะ อย่างเช่นนี้นะคะในภาพส่วนประกอบนะคะ ในภาพนี้นะคะก็จะมีพืชที่อยู่ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยสังเกตบริเวณต่างๆรอบตัวเรานะคะ เราจะพบว่าพืชมากมายหลายชนิดขึ้นอยู่ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำ พืชแต่ละชนิดนะคะจะมีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกัน ทั้งรูปร่างลักษณะแล้วก็สีนะคะ อย่างเช่นภาพที่หนึ่งภาพนี้นะคะ ก็คือพืชที่อยู่ในสวนสาธารณะหรือพืชบนบกนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าพืชแต่ละชนิดนะคะ จะมีสีมีดอกที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นพืชนะคะ อย่างเช่น พืชต้นนี้นะคะ ก็จะมีดอกที่เป็นสีขาว สีชมพู สีแดง สีม่วงนะคะ มีหลายสี ส่วน พืชดอกฝั่งทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีสีม่วง สีแดง สีเหลือง สีขาว สีชมพูนะคะ เห็นไหมคะว่าพืชแต่ละชนิดนะคะ จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะก็คือพืชภาพที่สองนะคะ ก็คือพืชที่อยู่ในน้ำอย่างเช่นอะไรคะ พืชที่อยู่ในน้ำอย่างเช่น ดอกบัว ผักตบชวา อะไรอีกคะ สาหร่ายอย่างนี้นะคะ ก็คือพืชที่อยู่ในน้ำนะคะเขาก็จะมีสีแล้วก็มี รูปร่างที่มันไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ชมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
ส่วนประกอบของพืชนะคะมีดังนี้ 1 ราก 2 ลำต้น 3 ใบ 4 ดอก 5 ผล ส่วนประกอบของพืชชนิดแรกนะคะก็คือต้นหอมนะคะ ต้นหอมจะมีส่วนประกอบก็คือ ราก ลำต้น ใบ เอาล่ะทีนี้นะคะเรามาดูส่วนประกอบของพืชดอกกันบ้างนะคะ ก็คือต้นทานตะวันค่ะ ต้นทานตะวันนะคะก็จะมีราก ลำต้น ใบ แล้วก็ดอกค่ะ เอาล่ะทีนี้นะคะเรามาดูส่วนประกอบของพืชทีละส่วนกันเลยนะคะ ส่วนแรกก็คือรากค่ะ รากของพืชแต่ละชนิดจะมีลักษณะแตกต่างกันไป ขอให้นักเรียนดูภาพประกอบนะคะ ส่วนที่สองก็คือลำต้นค่ะ ลำต้นของพืชนะคะจะมีสองลักษณะค่ะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือลำต้นตั้งตรงค่ะ ลักษณะที่สองก็คือลำต้นที่ยึดเกาะต้นไม้อื่นค่ะ ทีนี้นะคะต่อไปนะคะ เป็น ใบค่ะ ใบของพืชนะคะจะมีนะคะ ส่วนใหญ่จะมีสีเขียวค่ะ แต่ก็จะมีสีอื่นด้วยนะคะ ลักษณะใบของพืชจะมีลักษณะแตกต่างกันไปนะคะ จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันนะคะ เช่น เป็นรูปหัวใจมีลักษณะยาวนะคะ เป็นหยักนะคะ ใบเล็กๆเรียงติดกันเป็นแผงนะคะ เอาล่ะต่อไปนะคะ เป็นนะคะดอกของพืชค่ะ ดอกของพืชนะคะ จะมีสีสันแตกต่างกันนะคะ มีสีแดง สีม่วง สีเหลือง สีขาวนะคะ ทำไมดอกของพืชจะต้องมีสีสันนะคะ ก็เพื่อล่อแมลงให้มาดอมดมนะคะ ดอกของพืชบางชนิดนะคะ จะเจริญเติบโตไปเป็นผลค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือผลของพืชค่ะ ผลของพืชนะคะจะมีรูปร่างและสีแตกต่างกันไปนะคะ ผลของพืชบางชนิดเป็นผลไม้ บางชนิดก็เป็นผักค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้รับชมวิดีโอกันไปแล้วนะคะ เราก็สามารถ แยกได้นะคะว่าส่วนประกอบของพืชมีอะไรบ้างนะคะ
ส่วนประกอบของ
นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันนะคะ พืชนะคะแต่ละชนิดเนี่ยจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน แต่ส่วนประกอบที่สำคัญของพืชทุกชนิดนะคะ ที่มีเหมือนกันก็คือมีรากลำต้น ใบดอกแล้วก็ผลนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ทำนะคะ กิจกรรมที่ 2.1 นะคะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพพืชที่อยู่รอบตัวเราคนละ 1 ชนิด พร้อมบอกชื่อพืชแล้วก็ลักษณะ เด่นของพืชชนิดนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคุณครูเอา รูปพืชที่อยู่ใกล้คุณครูนะคะ ก็คือต้นพริกนะคะ ชื่อของเขาเนี่ยก็คือต้นพริกนะคะ ลักษณะเด่นของต้นพริกเนี่ยก็คือว่ามีลำต้นตั้งตรง ใบแบนและก็เรียบเป็นมันนะคะ ดอกของพริกเนี่ยก็จะมีขนาดเล็ก ส่วนผลของพริกนะคะ ก็จะมีสีเขียวหรือว่าสี แดงนั่นเองนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ